ถึงเวลาจะเอาไปขายแล้วพี่น้องนี่ล่ะผลผลิตสวนเกษตรน้อยๆของยายโจม จะกับพ่อก็คือปลาทูกินอยู่ ถึงที่ว่าเวลาจะเอาไปจำหน่ายแล้ว เนี่ย มันคลอดตอน มันแรงมันก็เลย ถูกว่าไงว่าอ้วนใจน้ำหวานแซ่บขนาดเลยเนี่ยเพื่อให้กินก็จิตใจก็เจ้าสั่งซื้อเห็นว่า เมื่อยจังสิ มันหวานหอมแซ่บอีหลี ขายเพื่อคือปลาทูกินกับพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์นะเด้อสวนเกษตรน้อยๆจ้า ยายโจมจ้า คนสั่งซื้อดีเขาเจ้าว่ามันหวานมันหอมเนื้อมันก็ ได้กินหลาย
ขายบ่แพงพอให้ชาวบ้านเพิ่นได้กินนำโอ้
เพิ่ง ขายบ่แพงให้เพิ่นชาวบ้านเพิ่นกินน้ำแต่ว่ามันก็แซ่บเพิ่นก็คุ้มค่าเพิ่นก็ซื้อซอยก็ดีอยู่ไฟอยู่ได้กินน้ำหอมสวนนี่ล่ะจ้า
ได้จักทลายยายนับดู
ได้หลายอยู่เนี่ย
ได้จักทลาย
หลาย นับบ่ถ้วน หลายเท่าไรอยู่ประมาณจัก
เกือบ100หน่วยพุ่นละเนาะ ถ้านับเป็นหน่วยก็เป็นเกือบ100หน่วยพุ่นละ เอาคลิปนี้พอส่ำนี้ละจ้า ไปพ้อยายโจมใหม่เด้อ
สวัสดีจ้า